ไปใช้ที่เรียนอยู่ห้องกับฟ้าด้านล่างค่ะแล้วก็พอคุณครูจะเรียนไปก็คือให้ขึ้นมาด้านบนก่อนเพราะว่าระหว่างรอ 3ค่ะ
จริง
ตอนแรกคนที่ใช้ด้านบนเรียนไม่ค่อยได้
ได้ไหม ทำไมไม่ได้อะทำไม เพราะว่ามันเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม ไม่ได้ใช่ไหมโอ้โห
การเรียนรู้ที่8เรื่องมดง่ามกับจัก
จักกระจันมันเป็นภาษาพูดถ้าอ่านแล้วอ่านว่า จักกระจัน
วิ ไม่ วิชาภาษา ไทย ชอบอ่านภาษา ชอบอ่านภาษาว่าภาษา
แล้วถ้าวันดีคืนดีมันมาที่หลอดไฟ ทำเสียงเหมือนเมื่อกี้ ทำเสียงเหมือนเมื่อกี้เสียงจักรจันทร์
แต่เหมือนกับจักรจันทร์โดนหลอดไฟ
เห็นไหมเราทำเสียงจักรจันทร์ก่อน
ทำเสียงจักรจันทร์ที่เมื่อกี้
แล้วถ้ามันโดนหลอดไฟทำยังไงเสียงยังไง เยี่ยมเยี่ยม เอาสุดยอด
ทำสุดยอด
สุดยอดสุดยอดเลยสุดยอด